สวัสดีค่ะ เก้าสิบห้า เอ เอ็ม ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แผนรักลวงใจเล่มที่หนึ่งมาถึงตอนที่สิบเก้าแล้วค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ตอนที่สิบเก้า สองผู้เฒ่าต่างตกตะลึง หนิงซีคิดสับสนวุ่นวายอยู่นานสองนาน ท้ายที่สุดก็ตัดสินใจโทรศัพท์ เพราะเรื่องเมื่อห้าปีก่อนทำให้เธอไม่ชอบเด็กเล็กๆ ทั้งยังหลีกเลี่ยงที่จะเข้าใกล้พวกเขาด้วย เพราะสิ่งเหล่านี้จะกระตุ้นให้เธอคิดถึงความหลัง คิดถึงลูกน้อยที่เธอต้องสูญเสียไป ลูกคนนั้นทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและมีความหวัง แต่ขณะเดียวกันก็เป็นตัวแทนอดีตอันแสนอัปยศอีกด้วย ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ซาลาเปาน้อยกลับไม่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจเลยสักนิด ตรงกันข้าม เธอกลับชอบเขามากจนกระทั่งอยากเข้าไปอยู่ใกล้ๆด้วยซ้ำ น่าแปลกใจจริงๆ ฮัลโหล ฮัลโหล มีคนรับสายโทรศัพท์แล้วแต่กลับไม่มีเสียงพูด หนิงซีรู้ว่าต้องเป็นเสี่ยวเป่าแน่ๆ จึงหัวเราะออกมาเบาๆ เสี่ยวเป่าใช่ไหมจ๊ะ ขอโทษด้วยนะเพิ่งทำงานเสร็จแล้วนึกขึ้นมาได้เลยโทรมาหา แม้เสี่ยวเป่าจะไม่พูด แต่เขาเขียนได้ดีทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ เขาไม่ค่อยอยากเขียนภาษาจีนให้ยุ่งยาก ส่วนใหญ่จึงมักจะเขียนด้วยภาษาอังกฤษ แต่ก็เป็นเวลานานมากที่เขาไม่ได้เขียนอะไร เพราะเขาไม่ค่อยแสดงความรู้สึกใดๆ สองผู้เฒ่านั้นถึงกับตะลึงงัน ลู่จิงลี่เคยเห็นมาก่อนแล้วจึงดูค่อนข้างสงบนิ่ง ลู่ถิงเซียวได้ยินเสียงพูดที่เล็ดลอดออกมาจากโทรศัพท์แล้ว อ่านดูข้อความนั้นใบหน้าที่ดูเหมือนภูเขาน้ำแข็งก็ปรากฏรอยยิ้มออกมา ลูบหัวลูกชายเบาๆ ขอบใจ เสี่ยวเป่าได้ยินแล้วก็ไม่ได้พูดอะไร เริ่มต้นกินข้าวด้วยความตั้งอกตั้งใจ มิหนำซ้ำยังกินแครอทที่เขาไม่ชอบอีกด้วย จนบัดนี้ผู้เฒ่าทั้งสองยังคงอยู่ในอาการตกตะลึง เมื่อกี้ลูกชายคนโตดูเหมือนจะเพิ่งยิ้มออกมา หลานชายสุดที่รักก็เขียนตัวหนังสือด้วยตัวเอง หลานชายสุดที่รักกินข้าวเอง หลานชายสุดที่รักยังกินแครอทอีก ในที่สุดผู้เป็นแม่ก็ได้สติกลับคืนมา ถามอย่างไม่รีรอว่า จิงลี่ เมื่อครู่ผู้หญิงคนนั้นคุยอะไรกับเสี่ยวเป่ากันแน่ ใบหน้าของผู้เป็นพ่อแสดงออกว่าอยากรู้คำตอบเช่นกัน ลู่จิงลี่ที่ถูกพ่อแม่กดดัน ตอบอย่างช้าๆว่า ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็แค่บอกให้เสี่ยวเป่ากินข้าวเยอะๆ อย่าเลือกกินอาหาร แล้วก็ฝากความแสดงแสดงความยินดีกับพี่ใหญ่ก็แค่นั้น ผู้เป็นแม่ทำหน้าเหมือนไม่อยากจะเชื่อ แค่นี้เองเหรอ ลู่จิงลี่ยักไหล่ ยังจะมีอะไรอีกล่ะครับ ผู้เป็นพ่อใบหน้าเต็มไปด้วยความดีอกดีใจ ผู้หญิงคนนี้ก็แค่โทรศัพท์ก็ทำสำเร็จ จิตแพทย์ของเสี่ยวเป่ารักษาเป็นปียังไม่ได้เท่านี้เลย นั่นไง ผู้เป็นแม่ทั้งตกใจและคนยินดี ผู้หญิงคนนี้ไม่เลวเลยจริงๆ ถิงเซียวลูกต้องรักษาเธอไว้ให้ดีนะ ลู่ถิงเซียว อืม ผู้เป็นแม่มองดูลูกชายคนโตอย่างน่าเบื่อหน่ายทีหนึ่ง แล้วหันไปหาลูกคนเล็ก ลูกรอง พี่ชายลูกน่ะมันทื่อเหมือนตอไม้ จีบผู้หญิงก็เป็นกับเขาที่ไหน ลูกจะต้องช่วยพี่เขานะรู้ไหม ทีนี้เห็นประโยชน์ผมแล้วใช่ไหมล่ะ ลู่จิงลี่พูดอย่างได้ใจ วางใจได้ ผมจะใช้ประสบการณ์ทั้งชีวิตมาช่วยพี่ใหญ่เอง แต่มีข้อแม้ว่าพ่อกับแม่ห้ามเข้ามายุ่งวุ่นวายเด็ดขาด บอกไว้ก่อน ถ้าถ้าหากมีผู้ใหญ่เข้ามายุ่งด้วยแล้วก็ภารกิจนี้ล้มเหลวแน่ๆ สองผู้เฒ่าตอบเป็นเสียงเดียวกันรู้แล้วรู้แล้ว พวกเราจะไม่ยุ่งเด็ดขาด ตอนที่ยี่สิบ มีแฟนเก่าอยู่ทั้งวงการ หลังทานอาหารเย็นเสร็จพ่อแม่ของเขาไปกันแล้ว ลู่จิงลี่ก็เดินกระดิกหางเข้ามาหาพี่ชาย พี่ใหญ่ เมื่อกี้ผมเก่งไม่เก่ง เก่งไม่เก่ง กระดิกหางไปได้ครึ่งเดียว ก็มีเสียงวัตถุเล็กๆถูกโยนจากทางพี่ชายพุ่งมาใส่ตัวเขา ลู่จิงลี่รีบยกมือขึ้นรับ นี่มันของเล่นอะไร พอมองเห็นชัดแล้ว ก็ถึงกับตาค้างที่แท้ก็กุญแจรถยนต์ รถคันนั้นที่เขาหมายตามาตั้งนานแล้ว ทั้งโลกมีแค่คันเดียว ที่ระลึกครอบครัวร้อยปี แลมโบกินี ว้าว ลูกรักของพ่อ ลู่จิงลี่จูบกุญแจรถอย่างลิงโลด พี่ใหญ่ ผมรักพี่ที่สุดเลย ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเพียรขอยังไง เขาก็ไม่ให้ ไม่น่าเชื่อเลยว่า วันนี้แค่เขาออกปากช่วยพูดกับพ่อแม่ให้ไม่กี่ประโยค พี่ชายก็กลับโยนให้เขาอย่างง่ายดาย หนิงซีคนนี้มีอิทธิพลต่อพี่ชายของเขามากกว่าที่คิดไว้เยอะ ลู่จิงลี่ยิ่งคิดก็ยิ่งกังวล เออ พี่ใหญ่ พี่แน่ใจแล้วเหรอว่าเป็นหนิงซี แล้วยิ่งไม่ใช่แค่อยากจะเล่นๆ แต่ต้องการแต่งงานด้วยจริงๆ แต่งงาน ลู่น้ำเสียงลู่ถิงเซียวพูดหนักแน่นไม่มีความหมายอื่นใด ลู่จิงลี่ได้ฟังแล้วก็ถอนหายใจ เตือนด้วยความหวังดีจากผู้มีประสบการณ์โชกโชนว่า งั้นผมก็ขอเตือนให้พี่เตรียมใจไว้ก่อน จีบผู้หญิงกับเล่นเกมไม่ต่างกันมาก แบ่งเป็นด่านๆต่างๆ เช่นเดียวกัน ด่านง่าย ด่านปกติ ด่านยาก ด่านนรก ผู้หญิงทุกคนมีจุดอ่อน แต่หนิงซีล่ะพี่จะใช้เงินเหรอ ดูจากที่เธอสวยขนาดนี้ แต่กลับมีชีวิตที่ยากลำบาก เธอไม่มีทางรับข้อเสนอการเลี้ยงดูเด็ดขาด หรือจะใช้ความรัก ลองคิดดูว่าตอนอยู่ต่างประเทศ เธอหักอกผู้ชายไปเท่าไหร่ มีแฟนเก่าอยู่ทั่วทั้งวงการบันเทิง แถมแต่ละคนก็ฐานะไม่ธรรมดา ตอนเห็นรายชื่อเป็นหางว่าวนั้นผมยังอดนับถือไม่ได้ เรื่องแบบนี้ผมยังไม่ศรัทธาใครมาก่อน หรือแม้กระทั่งใช้เด็กน้อยเรื่องจะแต่งงานสายฟ้าแลบ เพราะตั้งท้องน่ะอย่าคิดเลย ใจของเธอห่วงแต่เรื่องงานไม่เคยคิดจะมีลูก ต่อให้คุณชายน้อยอย่างผมจีบเองยังมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกมโอเวอร์ งั้นมือใหม่ที่ทำเป็นแต่ธุรกิจอย่างพี่ก็คงทำได้แค่มาเอาประสบการณ์แค่นั้น ลู่ถิงเซียวมองเขาอย่างเย็นชาแวบหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลู่จิงลี่หมดคำพูด กระตุกมุมปากขึ้นนิดนึงแล้วพูดต่อว่า โอเค โอเค ผมเกมโอเวอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ อย่าใส่ใจเรื่องขี้ประติ๋วแค่นี้เลย โอเค แต่ยังไงผมก็กล้าพนันได้เลยว่าหนิงซีมีแนวคิดเดียวกับผม คือไม่ต้องการแต่งงานไม่ต้องการมีลูก คนประเภทนี้ต้องใช้ชีวิตให้คุ้ม รักอิสระเป็นที่สุด ถ้าพี่คิดแค่เล่นๆพอได้ แต่ถ้าคิดจริงจังขึ้นขั้นแต่งงานแล้วก็ยาก นั่นก็เพราะว่าพวกนายยังไม่เจอคนที่ใช่ ที่อยากแต่งงานและร่วมใช้ชีวิตมีลูกด้วยกันต่างหาก แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาภายในห้อง ใบหน้าที่เย็นชาตลอดเวลาของลู่ถิงเซียว บัดนี้ดูอ่อนโยน ลู่จิงลี่นับว่าครั้งนี้พี่ชายของเขาพูดออกมากี่คำ ผางก็ทำใบหน้าแบบไม่อยากจะเชื่อ ฮ่าฮ่าฮ่า ที่แท้คนกำลังมีความรักนี่เปลี่ยนไปจริงๆ อารมณ์ความรักงี่เง่าผมก็ได้เรียนรู้มาหมดแล้ว แต่ที่พี่พูดมานับว่ามีเหตุผล เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ต้องการความช่วยเหลือจากน้องชายสุดที่รักคนนี้ไหม ไม่จำเป็น ลู่ถิงเซียวตอบมาสามคำ จะไม่จำเป็นได้ไง จีบผู้หญิงกับทำธุรกิจมันเหมือนกันที่ไหน พี่คิดดูให้ดีว่าต้องการติวเตอร์สอนการจีบหญิงสุดหล่อผู้ฉลาดหลักแหลมคนนี้ไหม ลู่จิงลี่ร้อนใจ ขณะที่ลู่จิงลี่กำลังโฆษณาตัวเองอยู่นั้น ประตูห้องอ่านหนังสือก็ถูกผลักออก เมื่อทั้งสองคนหันไปดูก็พบว่าเป็นเสี่ยวเป่าใส่ชุดนอนยืนอยู่หน้าประตู แววตาของลู่ถิงเซียวบ่งบอกว่ารู้สึกประหลาดใจ เอ๊ะ เสี่ยวเป่า ลู่จิงลี่เองก็ทำหน้าตกใจ ไม่คิดว่าในเวลานี้เสี่ยวเป่าจะมาปรากฏตัวอยู่นอกห้องนอนของตัวเองได้ ตอนที่ยี่สิบเอ็ด เสี่ยวเป่าก่อเรื่องวุ่นวาย ต้องเข้าใจก่อนว่าเสี่ยวเป่าชอบความเงียบสงบ เมื่อกินข้าวเสร็จก็จะเข้าห้องไปอยู่เพียงลำพัง คนรับใช้ในบ้านพอทำงานเสร็จก็ต้องออก และกลับเข้าไปในห้องใครห้องมันห้ามออกมาเด็ดขาด ห้ามส่งเสียงดังใดๆทั้งสิ้น ไม่เช่นนั้นจะรบกวนเสี่ยวเป่า และทำให้เขาโมโหจนควบคุมสติไม่อยู่ เมื่อก่อนสองผู้เฒ่าด้วยความเอ็นดูเสี่ยวเป่า จึงมักจะเข้าไปหาเพื่อนำของกินไปให้ เสี่ยวเป่าเลยขังตัวเองไว้ในห้องใต้หลังคา เพราะรักเสี่ยวเป่ามาก แบบนี้ผู้เฒ่าทั้งสองจึงไม่กล้าย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันกับพวกเขา แต่ตอนนี้เสี่ยวเป่าเป็นคนออกมาจากห้องเอง ไม่เพียงเท่านั้น เสี่ยวเป่ายังเดินตรงไปหาลู่ถิงเซียว กอดขาเขาไว้แน่น ลู่จิงลี่หัวเราะออกมาดังก๊าก เสี่ยวเป่าทำอะไรนะกอดขาเพื่อ ลู่ถิงเซียวก้มมองลูกชายมองปราดเดียวก็รู้ว่าเขาต้องการอะไร จึงปฏิเสธไปทันควัน ไม่ได้ คืนนี้ลูกไปไม่ได้แล้ว ดังนั้นสายตาของเสี่ยวเป่าจึงมองไปที่โทรศัพท์มือถือ เมื่อตอนทานอาหารเย็นก็โทรไปแล้วครั้งหนึ่ง ลู่ถิงเซียวปฏิเสธอีกครั้ง ลู่จิงลี่ที่อยู่ข้างๆเข้าใจแล้ว ที่แท้เด็กน้อยคนนี้คิดถึงหนิงซี เสี่ยวเป่าเห็นว่าขอเขาไม่ได้ก็วิ่งตึงตังเข้ามาหาลู่จิงลี่ ใช้วิธีเดิมคือกอดขาเขาแน่น ลู่จิงลี่เห็นท่าทางน่ารักแบบนี้แล้วก็พูดขึ้นว่า อย่าอย่าอย่า เสี่ยวเป่า อย่ามาใช้ไม้นี้กับอารอง หลานก็รู้ว่าอารองแพ้ความน่ารักของหลานแบบนี้ ถึงแม้ปกติเสี่ยวเป่าจะดูเฉยๆ แต่เวลาได้อ้อนใครแล้ว ท่าทีและสายตาแบบนั้นก็จะน่ารักจนทำให้คุณละลายได้เลยทีเดียว และยามที่เขาเขาแหงนศีรษะเล็กๆ แล้วมองคุณด้วยสายตาสวยๆโตๆคู่นั้น มันทำให้คุณสามารถสอยดวงดาวจากท้องฟ้าลงมาให้เขาได้เลยทีเดียว คนเดียวในบ้านที่ทนต่อไม้นี้ของเสี่ยวเป่าได้ก็คือลู่ถิงเซียว ลู่ถิงเซียวได้แต่โบกมือปฏิเสธ เสี่ยวเป่า หลานก็รู้ว่าทำท่าน่ารักแบบนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์ อารองขัดพ่อของหลานไม่ได้หรอก เมื่อคำพูดจบลง เสี่ยวเป่าก็คลายมือออกจากลู่จิงลี่แบบทันทีทันใด และเมื่อเห็นท่าทางเสียใจที่โดนปฏิเสธของเด็กน้อย ลู่จิงลี่ถึงกับพิงผนัง หัวเราะออกมา โอ้ เสี่ยวเป่า ความจริงหลานไม่เห็นต้องรีบร้อนขนาดนี้เลย มีคำพูดหนึ่งพูดไว้ดีมาก คนเราถ้ารักกันจริงไม่ต้องกลัวว่าจะต้องแยกจากกัน รออีกหน่อย พ่อเขาแต่งงานกับคุณน้าคนสวยแล้ว หลานก็จะได้เจอเขาทุกวันเองนั่นแหละ พูดไปก็ไร้ประโยชน์ เด็กน้อยวิ่งตึงตังออกจากห้อง ลู่จิงลี่ยักไหล่ ทำยังไงดี เย็นนี้เขากินข้าวไปไม่น้อย ลู่ถิงเซียวพูด ความหมายคือตอนนี้เขาใช้วิธีอดอาหารมาต่อรองไม่ได้แล้ว ลู่จิงลี่ได้ฟังพี่ชายพูดก็สบายใจขึ้นหน่อย อย่างไรก็ตาม ทั้งสองดูเหมือนจะประเมินเสี่ยวเป่าต่ำไป เขาเป็นเด็กไม่จำเป็นต้องมีแผนการอะไร ขอแค่ได้ก่อความวุ่นวายเท่านั้นก็พอ เหมือนจะเพิ่งพูดจบไปไม่ทันขาดคำ ในห้องรับแขกชั้นล่างมีเสียงเพลงดังขึ้น ลู่จิงลี่สบตากับพี่ชาย ทั้งสองรีบวิ่งไปดูใต้ตึกจึงพบว่าเกิดอะไรขึ้น ห้องรับแขกชั้นล่างเละเทะไปหมด แจกันโบราณใบใหญ่สูงขนาดเท่าตัวคนที่มุมห้อง ล้มลงกับพื้นแตกเป็นเสี่ยงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถผลักให้ล้มได้ ล้วนแต่โชคร้ายโดนทำลายหมด ลู่ชิงอี้ ปกติต้องเป็นเวลาโมโหเท่านั้นที่ลู่ถิงเซียวจะพูดชื่อเต็มของเสี่ยวเป่า ท่าทางดุดันแบบนั้น แม้แต่ลู่จิงลี่ยังรับไม่ไหวอย่าพูดถึงเสี่ยวเป่าเลย เสี่ยวเป่าถูกท่าทางน่ากลัวของผู้เป็นพ่อทำให้ตกใจจนตัวสั่น อารมณ์ยิ่งตื่นตระหนกรุนแรงขึ้น วิ่งกรีดร้องวุ่นวายไปทั่วทั้งห้อง ลู่จิงลี่รีบวิ่งตามแต่ก็ไม่กล้าวิ่งตามแบบกระชั้นชิด บนพื้นเต็มไปด้วยเศษกระเบื้องแตกกระจัดกระจาย หากไม่ระวังไปเหยียบเข้า แล้วก็ไม่อยากจะคิดถึงผลที่ตามมาเลยจริงๆ แผนรักลวงใจเล่มที่หนึ่งตอนที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ